เอาเก้าอี้ไปนั่งเบิ่งอยู่ต้นมะขามแน่ครับพรมนะครับอ่า รอรอไอเน้นเขาได้ไอเน้นซ่าขมูเนี่ยอ่า นะครับ ครับคุณสุดท้ายได้ได้ขมูนะครับของไอเน้นเขาเออ <laughs> อ่า เอาเก้าอี้ไปนั่งน้ำครับไปเอาออกไปน้ำกันเออนางรำกับนั่งอยู่บริเวณนี้สักก้อนเอาเก้าอี้นั่งอยู่ข้างๆสักก้อนนางรำนะครับเอออยู่บริเวณข้างบนนี่แหละนางรำนะครับเก้าอี้นั่งข้างบนนะครับนางรำเอ่อตรงริมตรงริมไหนก็ได้นะครับ จะได้ตั้งแถว นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาหลังจากโรงเรียนรำสามเพลงเพลงบ้านเป้าที่รักออนซอนเกษตรสมบูรณ์แล้วก็เพลงเพียงก็ชัยภูมิ นะครับอ่าเพลงมาชัยภูมิสามผลงานเพลงนะครับ อาครูชาติเก้าอี้ผู้เฒ่าไปไว้เอาออกไปซอยเพื่อนนะครูชาติได้ เอาเก้าอี้ออกไปซอยเพื่อนผู้เฒ่าเพื่อนเอาไว้อ่า นะครับอ่า นั่งนั่งหมองใดก็ได้แม่นั่งข้างทางก็ได้ไปให้ผู้เฒ่านั่งเบื้องข้างทางอ่า อ่า นั่งแล้วหันหน้ามาทั้งที่นะครับอ่า อ่าเอาเก้าอี้นางรำเอาเก้าอี้ไปนั่งด้านข้างตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับจะได้ถ่ายภาพเป็นแถวเดียวกันนางรำเชิญข้างบนเลยครับเออเก้าอี้มานั่งทางนี้เลยนะครับ เออนี่แหละครับนางรำมานั่งข้างบนนะครับ อ่ะผู้ชาติยก ถุงปัจจัยทั้งออกมันจะได้ภาพงามๆนะครับเออ นางรำมานั่งข้างบนครับนางรำนั่งข้างบน เออ แดดก็ส่องแล้วครับเข้าหันหน้าเขาพระธาตุนะครับ ไอคอนซอยยกถุงเข่าไปไว้ตั้งห่างกันครับ ภาพไทยที่ได้สวยๆนะครับ อ่ะเอาเก้าอี้ลงไปพี่น้องห้องกันนั่งรอบๆนี่แหละครับไปเบื้องล้ำน้ำกัน นะครับหลังจากพระคุณเจ้าเดินบาตรเสร็จนะครับ เดี๋ยวเอาออกครับเดี๋ยวออกยกอยู่ครับผม ตรงนี้ก็จะเอาออกนะครับจะได้ภาพสวยๆนะครับอานางรำทยอยมาเรื่อยๆนะครับอ่ะ อาปรึกษาหารือกันเด้อที่เอาท่าใดก็ได้ อ่านกกระเรียนเงินหาเอาท่าใดท่าใดก็ว่ากันเอา ครับ พี่น้องเขานั่งให้กำลังใจหลายเด้เนี่ยบ่ยอมไปเด้ หลังจากรำเสร็จให้เข้าศาลาการประเรียนหลังใหม่นะครับเพื่อถวายปัจจัยในธรรมถวาย ภัตตาหารเศร้าให้คณะสงฆ์ต่อไปนะครับ รอจะน้อย อีกประมาณสักสิบนาทีน่าจะได้นางรำเราน่าจะมาครบเกือบครบแล้วนะครับ นางรำขึ้นข้างบนเลยนะครับนางรำมานั่งข้างบนเลยนะครับ ครับผม อ่ะสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้มีแต่ผู้ดีๆงามทุกคนแล้วมั้งเนี่ยมือบุญมือกุศลนะครับ อ่าทำบุญได้เลยครับเด้อสมทบทุนสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ครับที่ด้านกองอำนวยการนะครับ วันนี้ จะสมทบทุนสร้างพระมหาธาตุเจดีย์เลยนะครับวันนี้ครับ แล้วอย่าลืมนะครับยี่สิบสองตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหลวงพ่อใส่ทองกับที่มาเดินบาทอยู่บริเวณนี้แหละนะครับคณะกรรมการกันเมื่อนี้กับเบื้องเป็นแนวทางว่าที่จัดรูปแบบจังใดนะครับเนื่องจากวันนั้นลูกศิษย์ลูกหาจะมาจากทั่วสารทิศนะครับจะได้จัดแบบนะครับดาบหนึ่งท่านนายแพทย์สุภาพก็จะได้ดูว่าจะปรับรูปแบบไปแนวทางไหนนะครับ